ใช้เดือนละ สอง ล้านทำงานหามรุ่งหามค่ำ คลังสมบัติมหาศาลก้อยอรัชพร รายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้าน แค่กินข้าวหมดเดือนละ หกหมื่น ทำงานหามรุ่งหามค่ำ แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยก็ว่าได้ สำหรับนักแสดงสาวคนสวยที่ทั้งเก่งและขยันมากๆ ก่อนหน้านี้ ก้อยอรัชพรและเพื่อนๆ ขอเปิดรายได้จากการทำช่อง ยูทูบ ให้ทุกคนได้ชมกันแล้ว ล่าสุดทั้งสามสาวเลยขอเปิดรายจ่ายของตัวเองในแต่ละเดือนให้ทุกคนได้รู้กันว่า และสำหรับรายจ่ายของก้อยอรัชพรในเดือนหนึ่งที่ต้องจ่ายไปนั้นไม่ธรรมดา เปิดรายจ่ายต่อเดือนของก้อย จ่ายเงินเดือนให้พ่อแม่เดือนละ ห้าหมื่น บาท แต่เดือนนี้มีค่ายาของคุณพ่อจะให้ หกหมื่น บาท แต่คุณพ่อจะได้เงินเป็นรายสัปดาห์ โดยมีคุณแม่เป็นคนจ่ายให้คุณพ่ออีกที ส่วนจ่ายค่าบ้านกู้มา สิบหก ล้าน และแม่เป็นคนมีวินัยสูง บอกให้ก้อยผ่อนเดือนละ ห้าแสน โปะยังไงก็ได้ให้หมดภายใน สอง ปี ตอนนี้ก็ผ่อนเหลือ แปด ล้าน ถือว่าเร็วมากมาครึ่งทางแล้ว คือก้อยโปะบ้านเดือนละ ห้าแสน แต่ผ่อนจริงๆเดือนละ สี่หมื่น ก็พยายามเอาเงินเก็บไปโปะ ไม่อยากเป็นหนี้ ส่วนรถผ่อนหมดแล้ว ก็จะมีค่าซ่อมบำรุง ค่าใช้จ่ายที่หมดเยอะอีกหนึ่งรายการ คือค่าอาบน้ำของไนล่า ก่อนที่ก้อยจะมาสรุปรายจ่ายในหนึ่งเดือนของตัวเองให้ได้ฟังเป็นตัวเลขกลมๆ คือ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ถือว่าเยอะมาก ซึ่งรายการจ่ายเกินรายได้ แต่มีเหตุผล เพราะมีเงินของพี่นิกกี้ที่ก้อยจะเอาไปโปะบ้านให้พี่เขาคือ เก้าแสน ก้อยใช้จริงๆก็ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท เงินที่ก้อยใช้จริงๆต่อเดือนก็จะอยู่ที่ ห้าถึงหกหมื่น บาท ส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องกิน แต่ที่แพงคือค่าน้ำมัน เพราะต้องจ่ายหลายคัน ค่าน้ำมันเดือนละหมื่น เสื้อผ้าไม่ได้ซื้อเลยเดือนนี้ และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแฟนหนุ่มอย่างนิกกี้ก็ได้เผยภาพ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีอย่างนิกกี้ณฉัตรได้เคยออกมาโพสต์ภาพขายรถคันเก่า เป็นรถที่ใช้ขับไปจีบนักแสดงสาวสวย ก้อยอรัชพร จนจีบติด และในที่สุดก็คบหาดูใจกัน ล่าสุดสดๆร้อนๆ หนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็ได้ถือฤกษ์ดีโพสต์ภาพตัวเองคู่กับแฟนสาว ก้อยอรัชพร ที่กำลังอุ้มน้องหมาในมือ ยืนถ่ายคู่กับรถหรู เฟอร์รารี่ หรือเฟอร์รารี่คันใหม่ ในราคาเกือบ ยี่สิบห้า ล้านบาท พร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่า เวลคัมนะลูก ถ้าอยากอยู่กับพ่อนานๆก็ช่วยกันทำมาหากินนะ ไม่งั้นผ่อนไม่ไหวโดนยึดจ้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สร้างจริงๆค่ะ เพราะแม้ว่าจะคบหาดูใจกันไม่นานขนาดนั้น แต่เรื่องของการสร้างและการเก็บเงิน ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งคู่นั้นช่วยเหลือกันดีมากๆ เตรียมพร้อมเรื่องอนาคตกันสุดๆไปเลยค่ะ ถึงยังไงก็ต้องขอนับถือในความสู้และความขยันของสาวก้อยจริงๆค่ะ เป็นหญิงแกร่งมากๆเลย